พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ตามลำดับดังนี้ นายยอนทัวร์กรอสเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางคามิลาทัวร์กอสภริยาร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย นายยูริยาวิยาโฮเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางเอลินา มูตาเนนภริยาร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย นายมูฮัมหมัดอับดุลไฮเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ต่อจากนั้นเวลา 17:51 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดนำอัยการประจำกองเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้รองอัยการสูงสุดอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการและเลขานุการอัยการสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
ข้าพเจ้ามีความยินดี ที่ได้ฟังคำปฏิญาณของทุกท่าน ก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่อัยการ งานอัยการนั้น มีหลักคุณธรรมที่เป็นพื้นฐานสำคัญอยู่ และแก่ความสุจริต เมื่อพูดถึง ความสุจริต มักเข้าใจกันว่าหมายถึง ความซื่อสัตย์หรือซื่อตรง แต่แท้ที่จริง มีความหมายกว้างกว่านั้นมาก คำว่าสุจริต หมายถึง ความประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ทั้งกาย วาจาใจ กล่าวคือ การกระทำคำพูดและความคิด จะต้องเป็นไปในทางที่ดี ที่ถูกต้องทุกอย่าง ด้วยเหตุนี้ทุกคนที่มีความสุจริตแท้ จึงไม่สามารถ กระทำทุจริตได้เลย ท่านทั้งหลายผู้ทำหน้าที่อัยการ จึงควรทำความเข้าใจ คุณธรรมข้อนี้ให้ทราบชัด และตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ให้มีความสุจริตเป็นปกตินิสัย ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน
รองศาสตราจารย์วีรพลทองมา รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายผลผลิตของโครงการสาธิตการปลูกพืชผัก พืชไร่และไม้ผลแบบประณีต ในพื้นที่โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในโอกาสที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ก่อตั้งครบ 90 ปี ในวันที่ 7 มิถุนายน 2567 นายกอบชัย สังสิทธิสวัสดิ์ นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า กับทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรูปประติมากรรมนูนต่ำ พระมหาธาตุเจดีย์วัดพระสิงห์ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ กับทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายผ้าคลุมไหล่และผ้าพันคอ แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสนพระราชหฤทัยในการศึกษาการพัฒนาและการผลิตกระแสไฟฟ้าภายในประเทศ ด้วยทรงตระหนักว่ากระแสไฟฟ้าเป็นปัจจัยสำคัญเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าของประเทศ จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งกองทุนเพื่อการศึกษาวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร กับพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียน โดยทรงมีพระราชปณิธานที่จะส่งเสริมเทคโนโลยีและพัฒนาด้านวิศวกรรมไฟฟ้า เพื่อพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในด้านการส่งเสริมศิลปาชีพของราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ทรงมีบทบาทสำคัญในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงานหัตถศิลป์ผ่านการปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในและต่างประเทศซึ่งเป็นการเผยแพร่ความงดงามอย่างมีเอกลักษณ์ของภูมิปัญญาไทยส่งผลให้เกิดการพัฒนาฝีมือและทักษะที่เน้นการสร้างสรรค์ศิลปะอันทรงคุณค่าสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรอันนำมาซึ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดีขึ้น ศาสตราจารย์นายแพทย์จรัส สุวรรณเวลา นายกสภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าลีมาบาติกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุขตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขึ้นจำนวน 21 แห่งทั่วประเทศ ทำให้ราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารเข้าถึงการรักษาได้อย่างเท่าเทียมพร้อมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศโดยเฉพาะช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตลอดจนจัดสร้างอาคารและสนับสนุนโครงการต่างๆได้ส่งให้ความสำคัญกับสุขภาพพลานามัยที่ดีของราษฎรซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพเพื่อเป็นพลังในการพัฒนาประเทศต่อไป